อีกคนหนึ่งคนนี้ชวนเอาแม่ปวดหัว เมื่อแม่ต้องสอนการบ้านลูกออกเสียงพยัญชนะชอช้าง
ช้าง
ชอช้าง
โซช้าง
เนี่ยมองชอช้าง
โซช้าง
ชอ
โซ
ช้าง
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 พูดไม่ตรงตรงไหนอะแม่
ก็ชอช้างมันต้องออกชอน้องออกเสียงซอ
ซอ
โซช้าง
ต่อซัก
ทำไมแม่ไม่สอนซอล่ะดูซิว่าลูกจะออก้เสียงว่าชอหรือเปล่า
อ๋อแต่ ไม่ได อันนั้นต้องสอโซ่ลูกถ้าชอช้างมันจะไม่มีหยักนะครับแต่ถ้าชอช้างเอาใหม่เดี๋ยวซอโซ่มันต้องมีหยักชอช้างมันไม่มีหยักเวลาสอนทำเอาแม่กุมขมับเลยนะคะต้องสอนการบ้านลูกออกเสียงคุณผู้ชมแต่ต้องใช้ความพยายามนะคะเด็กๆแบบนี้สอนได้ดิฉันต้องบอกแบบนี้ว่าภาษาไทยเรื่องของพยัญชนะบางตัวเด็กๆเขาจะ
อ๋อ
อืม
ฝึกตอนเด็กๆไม่ได้ชอช้างมันเกี่ยวกับอวัยวะภายในปาก
อืม ใช
เอ่อ
ลิ้นฟันปากนะคะเพดานทุกอย่างการจัดวางด้านในอ่ะถ้าใครเรียนภาษาศาสตร์อาจจะรู้แต่ที่จะบอกว่าเขาเรียกอะไรที่เขาเรียกฐานกรนะ
ค่ะ
อืม
อาจจะเข้าใจยากนิดนึงแต่เอาเป็นว่าเด็กๆฝึกได้ในอนาคตเดี๋ยวน้องจะออกซอซางได้นะลูก
ชอช้
เออ
ชอ
าง
ว่าไปคุณจิตดีคุณรังสิมาโปรดิวเซอร์รายการเรานี่แหละ
ช้าง จ้ะ
เหรอ
ฮะ
รอเรือยังกระดกลิ้นไม่ได้นี่แก่จนป่านเนี้ย
ฝึกได้
เออนับภาษาอะไรกับเด็กเนี่ยฝึกเอา
อืม
นะฮะ
รัวริ้นเนี่ยได้ง่ายอ่ะสมมติดิฉันอยากจะกินข้าวแตน
อืม
1ถุง
อ่า
100ถุงละ 100 2ถุง
ครับ
200
200
200
อ่ะ3ถุง
300
300
อ่ะถูกต้อง
4 อ๋อ
ยังใจเย็น <laughs> ข้าวแตนคุณผู้ชมจะพาไปดูคลิปหนึ่งนะคะหนูน้อยคนหนึ่งเขาเดินขายข้าวแตนช่วยแม่ถุงละ100ค่ะแต่มีลูกค้าคนหนึ่งหนู อยากซื้อ3ถุง500น้องไม่ขายกลัวแม่ด่า
หมดเนี่ย500ได้ไหม3 ถุงเนี่ย ทำไมอ่ะ
ตามไม่ได้
ไม่ด่า
ไม่ได้
ไม่ทำไม
ฮะ
ตาโลกเด็ก
ไม่ใช่สามถุง 500นะถุงละ100สามถุง500ไม่ได้เหรอ
ไม่ด่าดิ 3 ถุง500
โอ้โหหนีไปหมดลูก
ถุงเท่าไหร่
ไม่ใช่ถุงเท่าไหร่
ตอนนี้
เอาสามถุง500ได้ไหม
นี่ค่ะหนีไปหมดแล้ว
สามถุง500ได้ไหมถาม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เอา
ก็มันขายถุงละ100 ใช่ไหม
3ถุง จะเอา3 ถุง500
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ด่า เอา
แม่ด่าทำไม
งั้นเอาถุงหนึ่งก็ได้งั้นน่ะ
โอ้ยหนู
ถุง 100นึงอ่ะ
3ถุง500นี่กำไร200เลยนะลูก
ดิฉันว่าตอนแรกแม่ไม่ด่าแต่ด่าตอนนี้แหละ
<laughs> กำไร200เลยนะลูกทำไมลูกไม่เอานี่ค่ะแต่หนูน้อยคนนี้นะคะพุงกลมๆนี่ก็เดินตระเวนขายข้าวแตน
500 ได้ไหม3 ถุง 500 3ถุง 500ได้ไหม
ปรากฏว่าเจอลูกค้านี้ ให้500ไม่เอาก็เดี๋ยวแม่ด่าแต่สุดท้ายคุณผู้ชมรู้ไหมคะพอคลิปนี้ถูกแชร์หลายคน
สามถุง 500 นะ
นี่ครับหนีไปหมดแล้ว
เรียกเสียงหัวเราะได้อมยิ้มไปตามๆกันกับหนูน้อยคนนี้
ไม่ใช่
ถุงเท่าไหร่
แต่ต้องใส่แมสดีนะลูกต้องปิดจมูกนะครับ
หมดเนี่ย 500 ได้ไหมสามถุง
นี่บางคอมเมนต์นะคะบอกว่าโอ๊ย3ถุง500ไม่ได้เดี๋ยวแม่ด่าแล้วบอกไม่ต้องกลัวแล้วนะแม่เห็นคลิปนี้ด่าแน่นอนลูกเหมือนที่คุณรังสีมาบอกกันแหละแล้วก็บางคนบอกว่าเนี่ยไม่ได้มันผิดจรรยาบรรณการค้าขาย
แม่ด่า ไม่ใช่
อืม
บางคนเข้าใจหัวอกน้องนะคะเนี่ย
วัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.